ได้ครับขอบคุณครับอุ้ยร้อนนะ
ร้อนนะอ๋อ
ร้อนนะอ๋อ
อย่าร้อนอย่า
อุ้ยทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยออกไปดิ เฮ้ยกูหงิดอ่ะ เฮ้ยเหนื่อยอ่ะเสียงมันพากูมองไปหมดเลยอ่ะมันทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่อยากจะเข้าไปเลยอ่ะถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งขยับมานะไอ้สัตว์กูวิ่งเลยนะเฮ้ยอะไรเฮ้ยไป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 
Record 3 2 1
กูยังชอบคนเลยของเขาตั้งแต่สมัยฝึกงานแล้วนะมึงไอ้โบกองโคดอมดอง
ผมพยายามทำเสียงปกติแล้ว
อ้าววันนี้ครับผมรายการใหม่เปิดศักราชใหม่บอกเลยว่ากูจะเปลี่ยนโฉม AO ทั้งหมดอันนี้กูเปลี่ยนโฉมเตียงไปหน่อยงั้นนะกูใส่แว่นแดงไม่ใส่มานานแล้วเนี่ยวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปนครปฐม
เย้ต้องมาถมมันมีอะไรช่องอื่นเขาไปกันหมดแล้วแต่เราก็ต้องไปตามเขาเพราะว่าเราเพิ่งทำรายการใหม่ครับผมรายการนี้บอกไว้เลยว่าชื่อว่ารายการ AO โสเล่ ขอเล่าก่อนสมัยตอนเรียนกับไอ้ดิวใช่ไหมมันจะมีคำว่าโซเล่โซเก้เว้ยโซเล่คืออะไรโซเล่ตอนเราไปเที่ยวร้านเหล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดเรายังไม่มีหญิงอ่ะมันเขาเรียกว่าโซเล่เว้ยไปเดินโซเล่ตามโต๊ะเดินเล่หาสาวอ่ะแต่ถ้าเกิดไปถึงปุ๊บมีหญิงนั่งอยู่แล้วเอ้ยโซเก้ว่ะโซเก้โซเก้มึงมีหญิงแล้วอันนี้ก็เลยตั้งกันเป็นรายการ AO โซเล่ครับผมเราจะไปเล่หาไม่ใช่เล่หาหญิงนะเล่หาสถานที่ท่องเที่ยวที่แรกคืออะไรเอาตอง
After the Rain อะไรสักอย่างหนึ่ง
After the Rain
เป็นคาเฟ่
อ๋อคาเฟ่พายเรือเฮ้ยน่าสนุกอ่ะพวกมึงต้องติดตามกันเลยด้วยพวกมึงต้องดูไปพร้อมกันด้วยทุกคนเหมือนฝึกเป็นยูทูบเบอร์ไงไม่รู้ว่ะกูเขินเนี่ยมึงกล้องสองสามตัวเนี่ยไอ้เหี้ย นี่เป็นไงรายการทีวีสัตว์เอาละครับถึงแล้วครับผม After the Rain ไปดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรให้เรารู้สึกว่าสนุกสนานกับตรงนี้หรือว่า enjoy หรือเปล่านะครับ
เรือไฟฟรีนะคะรบกวนออเดอร์ก่อนแล้วก็ทานเสร็จแล้ว
พายเรือฟรีนะครับคือจะมาพายเรืออย่างเดียวเลยตอนนี้มีเป็ดตกปลาไหมครับ
ค่ะแต่ปลามีเยอะมากเลยนะคะ
แต่ไม่สามารถจับปลาได้ รถตกน้ำนะไอ้สัตว์ จัดชามะนาวให้กูสักแก้วหนึ่งจริงๆนะมาที่นี่บอกเลยว่าสั่งน้ำแก้วนึงแล้วก็ไปพายเรือเล่นไม่ใครพายเรือเป็นบ้างเนี่ยเป็นใช่ไหมเอาชามะนาวเอาน้ำอะไรเฮ้ยชามะนาวสองเอาอะไรเฮ้ยมะนาวสามแดง
ทุกคนไม่กินไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวค่อยมา
จะได้ชิมไงสัตว์มึงไม่อยากชิมอย่างอื่นกันบ้างเหรอนี่ผ่านชามะนาวก็กินแม่งกัน3แก้วเดี๋ยวพอกับข้าวมาปุ๊บเราลงเรือนะเราไม่นั่งเก้าอี้นะเราลงเรือเลยคันหนึ่งนี่ได้กี่ลำมันเนี่ย
สองคน
ลำหนึ่งได้กี่คน
คันหนึ่งได้กี่คน ไข่ทะอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนจัดไข่ทะจริงๆแล้วนี่มันต้องกินแบบว่าตอนเช้านะแต่นี่คือบ่ายโมงโอ้โหแม่ไข่เยิ้มๆนึกว่าชีส ไข่ทะเลยไข่ทะเลยปกติปกติสวัสดีครับ ได้ครับผมนั่งใกล้ๆเลยกินอะไรไม่ยังอ่ะ อ๋อกินได้ไหม มาจากไหนเนี่ย หลงไหม พี่หลงนะไปเลยด้วยกันไหมไม่เหรอไม่เป็นไร <laughs> ได้ครับขอบคุณครับอุ้ยร้อนแล้ว ร้อนนะอ๋อ อุ้ยร้อนแล้ว ร้อนนะอ๋อร้อนอ๋อก็เฟรนช์ฟรายไข่กระทะแล้วก็แซนด์วิชทุกอย่างนี่คนกินตอนเช้าหมดเลย คือเมื่อวานมีคนคว่ำไปทีหนึ่งเพราะว่าอยากจะเอื้อมไปเก็บส้มเราแค่ทำตรงข้ามกับเขาเราห้ามเก็บส้มแต่เราก็จะไม่คว่ำเราห้ามคว่ำด้วยอ่ะลงเรือกันดีกว่า ไว้ใจกูป่ะ
ไปใจ
โอเคนะ
โอเคพี่
กูไม่โอเคอ่ะกูไม่กล้าสองคนได้จริงไหมเนี่ยบ้า
ได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค มีเปียกกันบ้างเหรอกูว่าเนี่ยไปจ้าไปจ้าเฮ้ยมันก็เจ๋งเลยนะเว้ยมีร่องสวนแล้วเปิดเป็นคาเฟ่แต่ที่ไม่เจ๋งคือพอเรามานั่งพายปุ๊บคนก็จะมองเราเข้าใจไหมเนี่ยพี่เขามองเราเนี่ย จะมีใครครับผมมาคาเฟ่นะครับแล้วก็มาพายเรือว่ะที่เขาท่าดีเหมือนกันนะหรือว่าเราจะหาของมาขายสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวไหมครับ เส้นเล็กครับเราต้องพายไปไหนก่อนกูทำอะไรอยู่เนี่ยบุ๊ก จริงๆนะแถวบ้านเรานะมีสถานที่เที่ยวที่หนึ่งที่เรียกว่าดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์สวนสยามอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยสนุกชิบหายร้อนๆนะเข้า snow ไงนี่กูต้องมานั่งพายเรือเนี่ยกลับบ้านไหม <laughs> ว่ากลับบ้านดีกว่าไหมใครว่างๆนะครับอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับก็แนะนำนะครับเปิดแอร์หา Netflix ดูสักเรื่องนึงไม่เคยเห็นนะว่าคาเฟ่ไหนจะเป็นแบบนี้ กินเหี้ยอะไรวะ <laughs> เป็นกูได้กินเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปลาเน่า
เหี้ยปลาเน่าหรือหมาเน่าไอ้สัตว์กลับไปอย่าให้รู้นะป้าแอบกินไข่กูอย่าให้รู้นะกูยังกินได้หมดนะไข่ท้ากู80 บาทอ่ะเฮ้ยเนี่ยมันได้อารมณ์แบบราชบุรีบ้านกูมากเลยเนี่ยคิดถึงเลยเนี่ยราชบุรีเนี่ยเป็นร่องสวนกินเลยถ้าเกิดเป็นที่นี่นะก็พายเล่นใช่ไหมสองผัวเมียนะมานั่งคุยกันพายเล่นไปแต่ถ้าเกิดเป็นราชบุรีกูพายออกมาเงี้ยดูกัญชาโอ้ยเหี้ยทำอะไรอยู่เนี่ยไม่มึงไม่เลือกที่ที่แบบมีแอร์วะเหี้ย <laughs> ให้เข้ากับอากาศร้อนหน่อยดิมึงเหงื่อเป็นเม็ดเลยเนี่ยมันเป็นการตลาดของเขาเว้ยพอกินเสร็จใช่ไหมลงมาพายไอ้เหี้ยขึ้นไปหิวแดกใหม่จัดต่อ
แข็งเหรอจะคุย
มึงจะแข่งอีกเหรอเนี่ย
จะคุยแล้วจะแข็งพี่
โอ้โหจะคุยเรื่องแข่งความเร็วอะไม่เกี่ยวกับใครอยู่หลังพวงมาลัยอะไรวะลืมมึงพาเป็นไหมเนี่ย
ครั้งแรกของมัน
ครั้งแรกด้วย แล้วเราตีคู่กันไปเลยเฮ้ยว่าแคบแคบแคบข้าแมวข้าแมวหน่อย อุ้ยทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยออกไปดิ เฮ้ยกูหงิดอะ เฮ้ยเหนื่อยอะต่อไปไปที่ไหนเนี่ย
ไปตลาดน้ำ
ตลาดดีกว่าปะ ไหนๆแล้วก็ไปพายเรือเขาฟรีแล้วเราจะมาให้อาหารปลาเขาหน่อยนะครับให้ปลาเขาได้เติบโตแล้วก็แข็งแรงนะครับผมมีชีวิตสู้กันต่อไปกับน้ำมันร้อนอย่างนี้ประเทศไทยแม่งร้อนชิบหายเลยแม่งจริงๆแล้วการให้อาหารปลามันต้องใช้อาหารแบบนี้ใช่ไหมแล้วทำไมตอนไปตกปลาไม่เอานี่ตกวะไอ้เหี้ยจะมีปลาไหมว้าวว้าวสนุกอ่ะเฮ้ย หมดแล้วให้ปลาแบบเร็วจีสนุกจัดเลยอะพายเรือกับให้อาหารปลาต่อที่ปลาโคตรเยอะอะ ปลาโคตรเยอะแล้วแบบพายเรือแบบสนุกจัดอะไอ้เหี้ยเฮ้ยเปิดรถดิเหี้ยร้อนจัดเลยตอนเนี้ยไปครับเจอกันตลาดน้ำวัดจังหวายอะไรนะ ตลาดน้ำดอนหวาย ถึงแล้วฮะวัดดอนหวายนะครับไปดูว่าที่นี่ทำอะไรได้บ้างนะครับนอกจากของกินแล้วมีอะไรอีกบ้างโอเคครับเป็นวัดนะครับเป็นวัดก็เราพูดอะไรมากไม่ได้เฮดโด กลัวหลอนกันเองเชื่อกูอ่ะเดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยก่อนมาดูว่าจะมีอะไรนอกจากวัดจริงๆไม่อยากเข้าวัดเลยเนี่ยมันพูดคำหยาบไม่ค่อยได้เย็ดแม่อุ้ยออมตื่นเต้นนะไอ้เหี้ยตลาดนะตลาดคือแบบตลาดเลยอะทุกคนอ่ะเห็นกันเลยเห็นกันหมดละมีนี้แหละไปกลับเลยไหนก็มาแล้วก็เดินหน่อย เละขึ้นเรือเลยจบเขากำลังก่อสร้างท่าเรือกันอยู่นะครับและนี่ก็คือตลาดวัดดอนหวาย สนุกดีอ่ะ โอเครู้สึกดีอ่ะรู้สึกแบบว่าได้แบบได้มาเจอกลิ่นไอธรรมชาติได้มาเจอเสียง เฮ้ยทำอะไรต่อดีนะฮะ คิดถึงเพื่อนอ่ะ ถ่ายคู่นี้ด้วยดีกว่า เฮ้ยคนนี้ เขาไหว้มาทั้งวันแล้วเนี่ยน่าสงสารมากเลยขอบคุณมากครับวัดดอนหวายนะครับผมถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะมาไหว้พระอยากจะมาตลาดซื้อของกลับไปกินที่บ้านมาได้เลยแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวไปที่อื่นดีกว่า ตอนนี้มาถึงไม้อะไรนะ บ้านไม้เมืองไม้อาณาจักรไม้ไม้ซาฟารีไม้แฟนตาซีคลิปนี้กระแสดีบอกเลยกูจะพาสบอนมาด้วยพาสบอนไปเที่ยวสวนสยาม พาไปเล่นเครื่องเล่นบูธแบรนด์เมืองไม้เมืองไม้พี่บ่าวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไม้หรือเปล่านี่
ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าไปซื้อของที่ร้านอาหารนำใบเสร็จมาแลกข้าวต้มฟรีได้
โอเคน้ำอีกแล้วแดกน้ำอีกแล้วไปครับผมเราไปกินน้ำกันนี่กูหิวน้ำซะแล้วเฮ้ยแต่ก็ดีเขาสามารถเข้าไปได้เลยโดยที่ต้องซื้ออะไรกินสักนิดหน่อยคือไปอุดหนุนเขาก็อารมณ์เหมือนจะเข้าฟรีแหละ ไม่ไปได้ไหมอยู่นี่ได้ไหมโคตรเย็นพัดลมนี่ประมาณแสนกว่าตัวในนี้นอนนี่ดีกว่าไม่อยากไปแล้วตัวเหม็นแล้วเนี่ยครึ่งวันเนี่ยไปมาแค่ 2-3 ที่มันตัวเหม็นแล้วเนี่ยทีหลังขอแบบเป็นน้ำเลยนะขอแบบสวนหยามขอแบบน้ำตกหรืออะไรก็ได้ที่สามารถโดดได้รอน้ำเดี๋ยวไปดูไม้กัน <laughs> อยู่ดีก็อยากดูไม้เลยเรา ไม้ประดู่ที่คุณเห็นนี่คือเสานี้คือเสาไม้ประดู่ไม้แดงถามว่าผมรู้ได้ไงผมอ่านเฮดโดนี่คือเหล่าเทพนั้นเลยไหนๆก็มาแล้วสักหน่อยหนึ่งเว้ย นึกถึงไอ้ดิวแล้วไอ้ดิวมาแม่งเต้นแน่เฮดโดแม่งน่ากลัวทุกอย่างเลยนะเว้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกลางคืนเนี่ยใครเดินชนมากูหลอนทั้งวันน่ะกูว่าโอ้ยกลัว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 เออนี่ไม้ตะเคียนเลย ไม่จับไม่จับ
ไม่
ไม่แตะด้วยไม่แตะด้วยเชี่ยดูดิดูตัวนี้ดิ อุ้ยเข้าไปนั้นจริงเหรอ
เราจะได้ออกมาหรือเปล่า
เฮ้ยลมลื่นไม่น่ากลัวและนี่นะครับคือป่าอเมซอนนะครับมานะทุกคนน้ำแก้วเดียวได้เข้ามาดูอะไรพวกนี้แล้วถือว่ามีประโยชน์อุ้ยกูกลัวเฮ้ยกลัวเลยเฮ้ยกูกลัวเจ็ดโดมึงดูดิน่ากลัวสัตว์มึงเข้ามามึงมันเข้ามาใกล้ๆกันดิเชี่ยมึงดูดิ อารยธรรมขอมเฮ้ยแม่งน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยไอสัตว์ไม่ได้เราเล่นเจ็ดโดขยับได้โน่
ไม่เอาเลย
ไปเถอะความน่ากลัวกูให้10เต็มความมีความรู้ไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีวิทยากรมาคุยกับเรามึงรู้ป่าวว่ากูเป็นคนที่กลัวพญานาคมากและเรากำลังจะเข้าไปประตูที่มีพญานาคเยอะด้วยบุ๊กมึงห้ามเดินชนอะไรเลยเว้ยตามกลับบ้านเลยนะเว้ยโอ้
เขาเขียนไว้ว่าถ้ำพญานาคเนี่ยลำตัวของพญานาคเชื่อมระหว่างโลกและสวรรค์
ย เสียงมันพากูมองไปหมดเลยอ่ะมันทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่อยากจะเข้าไปเลยอ่ะถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งขยับมานะไอ้สัตว์กูวิ่งเลยนะเฮ้ยอะไรเฮ้ยไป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 ทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกนี้กูแบบกูกลัวทุกอย่างโอเคครับ มึงก็ผวาเหมือนกันไอ้สัส อารมณ์แบบอินเดียอินเดียแล้วเรามาแบบแนวทางอินเดียแล้ว
ไม่หยุดพี่
เฮ้ยอะไรเฮียอะไรเฮ้ยอะไรเฮียอะไร
กรุณาถอดรองเท้าใส่ถุง
มาของมึงรองเท้ามา
เอารองเท้ามา
ไปดูกันใกล้ๆชี้น่ากลัวสัตว์นะ เฮ้ยข้างในเพลงดีว่ะเฮ้ยร้านนี้ดีว่ะเหมือนกูมาวัดอยู่ดีอะแล้วหนีวัดมาเจอแบบโคตรวัดอีกอะ โอ้โห หดหูกูยังกลัวเลยนะบอกกันเลยนี่ที่กูพูดไปไม่หยุดนี่เพราะว่ากูกลัวนะไปจากที่นี่กันเถอะ Welcome เราจะไปบ้านคนรักไม้นะครับคนรักไม้คนร้ายมากอันไหนคือคนรักไม้เจเดอร์นี่มันคือโต๊ะกินข้าวที่แบบใหญ่จัดๆเลยนะครับไม้หนึ่งต้นนี่มันใช้เวลาแบบว่าจะเติบโตนี่แบบหลายปีนะหลายสิบปีนะพวกก็ตัดซะมาทำเสาโต๊ะกินข้าวสมมติมีใครมาบ้านกูใช่ไหมกูจะนั่งฝั่งนี้แขกนั่งนู่น
สวัสดี
ไปไหนมาวันเนี้ย
มาเที่ยวนครปฐม
กินข้าวปะล่ะอันนี้อร่อยนะมากินดิ
ส่งให้หน่อย
โอ้ยเหนื่อยอ่ะเนี่ยเดินมาตักเองพี่แค่ยาวไปไหนไปก่อนเนี่ยตั้งแต่กูเดินมายังไม่เจอคนเลยนะบ้านไม้วูดแลนด์ไม้แฟนตาซีแต่ละชื่อก็ลองไปดูเอาว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดใครไม่กลัวก็มาเหอะบอกเลยว่ากูกลัวครั้งเดียวพอถ้าเข้าไม่เสียครับไปกินน้ำแล้วก็เดินมานะครับแต่เข้าน้ำเสีย100หยอกหยอกไม่เสียสักบาท บอกตรงถ้าเกิดมึงอยากให้มีคลิป EP ต่อไปคอมเมนต์บอกกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไปดูจังหวัดต่อไปอยากให้ไปจังหวัดไหนพิมพ์ออกมาเดี๋ยวกูไปและถ้าวิวดีนะคลิปนี้วิวดีหรืออะไรยอดอะไรมันดีนะเดี๋ยวกูจะพาแขกรับเชิญมา EP ต่อไปจะเอาใครมาก็ติดตามชมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ AO โซเล่ขอเล่ไปก่อนสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ย ว้าวว้าวไปเลยไหมครับสนุกมากเลยนะครับ
แล้วหนุ่มๆจะถ่ายรูปให้คุณป้าด้วยปะคะ
เอาได้เลยครับยินดีครับแนะนำถ้าเกิดอยากไปเรือก็ต้องอาบน้ำเลยครับเหงื่อโซกเลยตอนนี้ขอบคุณครับ สนุกมากครับคุณบ้าโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ไปเยี่ยวมาครับสีอย่างนี้เลยสัตว์วัวมีชามะนาวในตัวกูเนี่ยวันนี้ยังไม่แดกน้ำเปล่าเลยแดกแต่ชามะนาวน้ำเปล่าไม่ลงกระเพาะเลยเยอะ